มาบอกว่ามันโกหกช่วยบอกมันด้วย พอผมหันไปผมนั่งในห้องประชุมแถวหน้าเลยตอนนั้นหันไปผมเจอคุณแม่เขาลอยอยู่เหนือพื้นประมาณ2 เมตรได้เมตรครึ่ง2 เมตร แล้วเขาเป็นคุณป้าแก่ๆพอสักพักหนึ่งเขาพูดถึงว่าผมศรัทธาหลวงปู่ทวดมากผมเป็นคนดีแล้วก็ผมเลี้ยงแม่เลยนะ ผมก็ได้ยินเสียงคนแก่ๆพูดมาช่วยบอกมันทีว่าอย่าโกหกพอผมหันไปดูต้นเสียง ผมเจอหลวงปู่ทวด นั่งสมาธิลอยอยู่กลางอากาศ ห่างจากผมประมาณเมตรครึ่ง ผมก็มองไปผมก็เอ้ย ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักหลวงไม่แบบไม่ค่อยรู้จัก ตัวท่านว่าเป็นลักษณะยังไงแต่ผมจะเห็นร่างแก่ๆร่างค่อมๆนะ ผมก็ยกมือไหว้ และเพื่อน
ตอบคุณตูมตามด้วยค่ะคุณตูมตามถามอยู่อะ
ก็จะบอกว่ามีอยู่จริงท่านมีอยู่จริงครับหลวงปู่ทวดมีอยู่จริงครับ คุณตูมตามถามว่า